สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิมายามลีครับพี่น้องมา พาเบิ่งยามลีนำกันครับพี่น้อง ตามมาครับผมนี่ครับบรรยากาศตอนแลงๆครับพี่น้อง นี่เบิ่งเลยบรรยากาศตอนแลงๆครับ พยายามลีกันครับ มามาพี่น้องตามมาครับผม
มา
หมานบ่หมานบ่ ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่ เบิ่งน้ำไหลมาจากลีพี่น้อง บ่หมานบ่พอได้ปิ้งบ่ ลงไปแล้วพี่น้องลงไปแล้ว
ยามบางเทียงนี้
ได้บ่ได้บ่
ปากกา
โอ้น้ำไหลตรวจตรวจเลยพี่น้อง
เอา ว่า ว่า เขาตรงนี่เนี่ย ครับ อยู่ไปหลังเดี๋ยวเขาบอก บอก โอ้ย ก็นี่เลย ไอ้ก็น่ารัก ก็น่าจะถูกไงเลย
บ่มีกุ้งบ่
นี่รู้เลยนี่
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มายามลีครับหมานบ่หมานเดี๋ยวตามมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องน้ำไหลตาดตาดอยู่พี่ บรรยากาศตอนแลงๆครับพี่น้อง มายามลีครับ
เหมือนว่าอยู่ที่นี่เลย มึงหลอกหวยแล้วนี่ตัวอะไรกันนะ
ตรงใหญ่มีบ่ตรงใหญ่
เรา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 มาเทียงได้เยอะเหมือนเราเรามายามมาเทียงนี้เราถึงไหน โซ่หัวอยู่ ครับ
ซ้ำสิปิ้งได้บ่ซ้ำสิปิ้ง
แต่อยู่ได้อยู่ แต่
มาเด้อพี่น้องมากินปิ้งปลาแลงๆนำกันตำบักถั่วมื้อนี้
มาหมดแล้วเหรอ เนี่ย
บ่เข้าบ่ ได้ปิ้งอยู่พี่น้องได้ปิ้งอยู่มื้อนี้ พอได้ปิ้งพอได้ปิ้งข้าวบ่หลายคือมื้อวานครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศพี่น้องตอนแลงๆ หาอยู่หากินตอนแลงๆพี่น้อง พุ่นพ่อใหญ่เรากำลังเข้าไปในลีอยู่พุ่น ขอบคุณทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อครับพี่น้องสวัสดีครับผมขอบคุณครับผม